สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดปีจอทุกคนนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสัญญาณดวงดีกับครึ่งหลังปี 2567 จะเป็นยังไงนะคะเปิดไพ่เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะขึ้นมาก็ถือว่า ว้าวเลยนะคะเป็นจังหวะชีวิตนะคะของครึ่งหลังของคุณนะ เหมือนคุณได้ ชาวปีจอต้องบอกว่าบางคนนะคะเขาบอกว่าเราเจอชงเนาะ แต่บางคนบางช่วงอายุก็จะหลุดจากชงอะนะแต่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นช่วงครึ่งแรกแหละที่หมอโบรู้สึกว่าคุณน่าจะมีปัญหาเรื่อง ความรัก นะคะเรื่องจิตใจเรื่องสถานการณ์ คับอกคับใจหรือว่า มันมีความอึดอัดถูก ไม่ได้มีอิสรภาพอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งที่แบบเป็นข่าวดีของคุณนะคะ Good News ของคุณเลยก็คือว่า คุณพึ่งนะคะได้พบได้เจอกับพลังงานใหม่ ที่จักรวาลมอบให้คุณก็คือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่คือการเกิดใหม่ชีวิตชีวาปาฏิหาริย์ความหวังความเป็นไปได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างการเริ่มต้นนะคะชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างแบบมันเข้ามาเนี่ยนะถ้าใครยังไม่เกิดกำลังจะเกิดนะคะ มีสัญญาณของคำว่าความมั่นคงเกิดขึ้นรุ่งเรืองเกิดขึ้นชื่อเสียงเกิดขึ้นความสุข ต้องบอกเลยว่าครึ่งหลังเนี้ย ตั้งแต่ดูมาหลายนักษัตรนะคะมีคนจะแต่งงานเยอะมากซึ่งคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะสำหรับบางคนนะชาวปีจอครึ่งหลังนะคะก็มีดวงมีเกณฑ์ที่จะแบบมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยหรือบางคนกำลังจะเริ่มธุรกิจนะคะกิจการต่างๆนานานะ หรือกำลังจะเข้าไปสู่การแบบ นำตัวเองไปสู่คำว่าสปอตไลท์ นะคะการแข่งขันหรือว่า ไม่รู้อะมันเป็นความรุ่งเรืองความสำเร็จนะคะความมั่นคงของการงานแล้วก็ความสัมพันธ์นี้โดดเด่นสำหรับคุณมากๆเลยใครที่พบที่เจอปัญหาคุณจะเจอวิธีการแก้ไขปัญหาหรือรวมไปถึงคุณจะเจอเครื่องมือที่จักรวาลมอบให้คุณนะคะเป็นเหมือนแบบกุญแจนะคะได้ไขประตูไปสู่ความรุ่งเรืองนะคะหรือว่า Secret of Life ของคุณ นะคะคุณจะเจอสิ่งที่ใช่ แล้วมันเป็นเหมือน เป็นออร่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสตรองมากๆนะคะ เอาละชาวปีจอ เห็นอันนี้เหมือนบางคนนะคะ มีในเรื่องของการวางแผนเกิดขึ้นด้วยนะการวางแผนเดี๋ยวขอไล่ก่อนนะ2 1 2 1 2 3โอเค คุณหมอโบเห็นคุณมี Angel Number นะคะซึ่งหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่คุณนะคะ เป็น คุณได้รับการแบบส่งเสริมนะคะเป็นกำลังใจให้ทำทุกอย่างออกมาได้สำเร็จซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของเลข444นะคะก็คือ protection your spirit guide นะคะ and protect you คุณมี spirit ที่ดีอะนะคะหรือว่าครูบาอาจารย์ก็ได้ higher self ก็ได้นะคะที่ช่วย นะคะ support พลังงานดีๆมี angel นะคะที่แบบ คอยคุ้มครองคุณอยู่หรือเสียงกระซิบมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีมากๆนะ แล้วการ support เนี้ย มันแบบส่งผลที่ดีสำหรับคุณด้วยนะคะมาดูไฮไลท์นะคะ บางคนได้ศึกษาบางอย่างบางคนนะคะมันมีไพ่แห่งการปัญญาญาณเกิดขึ้นบางคนจะได้เข้าไปเรียนศาสตร์บางอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณชอบมากๆนะคะบางคน ไม่แน่ใจว่ามันคุณแอบซุ่มทำอะไรบางอย่างเนี่ยก่อนที่จะเปิดตัวนะคะ แอบชอบใครหรือเปล่านะคะ หรือมีคนแอบชอบคุณหรือไม่คุณก็ชอบคนที่เป็นแบบว่า มีชื่อเสียงหรือมีคนหรือคุณมีชื่อเสียงอยู่แล้วอ่ะมันเป็นคนเป็นปกติที่คนจะแบบว่าติดตามคุณแอบส่องคุณแอบมองคุณอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ชีวิตคุณเป็นยังไงอ่ะเป็น normal อยู่แล้วทีนี้เรามาดูนะคะว่า ไฮไลท์ที่โดดเด่นของคุณมีอะไรบ้างชาวปีจอในครึ่งหลังนะคะ ใบแรกหมอโบเห็นตัวนี้ขึ้นมา มันจะเกี่ยวข้องกับคำว่า งานซะส่วนใหญ่หลายคนหลายท่านนะคะเป็นผู้นำนะคะคำว่าอำนาจวาสนา เหมือนอันเนี้ยถ้าคุณจะต้องตัดสินใจนะคะอาจจะออกมาในลักษณะของการตัดสินใจที่ มีศักยภาพนิดนึงเด็ดขาดนะคะเด็ดขาด หรือเป็นผู้นำนะคะที่มันเป็นหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะได้เป็นผู้นำในองค์กรหรือว่าได้ตัดสินใจอะไรก็ตามนะแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยแบบความสง่างามความฉลาดนะคะ แล้วก็ครึ่งหลังเนี้ยคุณจะมีความโดดเด่นมากนะคะ ในการจูงใจคนอื่น เป็นผู้นำคนอื่นหรือใครก็ได้เป็น life coach หรือว่านัก speaker ก็ได้นะคะ ในครึ่งหลังบางคนก็แบบเหมือน อาจจะแบบกำลังสร้างหรือว่ากำลังคิดค้นนะคะ บางอย่างขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะมีกองทัพนะคะ อันนี้ขึ้นมามันเป็นคำว่า ชี้นิ้วสั่งอะนะคะ อาจจะมีลูกน้องเข้ามา บางคนมีคนมาแบบเป็นลูกน้องมาช่วยคุณมาเป็นทีมงานของคุณ หรือใครที่อยู่ในสายงานนะคะ อาจจะแบบว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าระดับหัวหน้าก็ได้ หรือคนที่เป็นหัวหน้าอยู่แล้วแบบ ระดับแม่ทัพอะเป็นงานที่ต้อง control บัญชาการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจ หรือว่านักปกครอง หรือคนที่มีความแบบ องค์กรใหญ่ๆก็ได้นะคะเนี่ย เอาแหละ รู้สึกว่าจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของ การวางแผนการเงินด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อตัวของคุณเอง ถึงในอนาคตด้วยนะคะ แต่มันต้องเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด อาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อรถ บางคนได้ออกรถ ได้ออกบ้าน ไม่ใช่ได้ออกบ้าน ได้ออกรถใหม่ หรือว่าได้ชำระค่ารถหมด หรือคุณกำลังจะแบบ ได้ใช้เงินบางอย่างที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือที่อยู่ที่อาศัยซื้อบ้าน ซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ อุ้ยเลิศนะ แล้วก็ออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย หมายถึงว่า คุณต้องได้ซื้ออะไรใหม่ๆแน่นอนในครึ่งหลัง ได้ทรัพย์สินใหม่อะทรัพย์สินชิ้นใหม่ ได้ของถูกใจ บางคนมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ บางคนมีเกณฑ์เดินทาง ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือเขาเรียกว่าเกี่ยวกับยานพาหนะก็จะให้โชคคุณได้นะ ช่วงครึ่งหลังหรือ ไปซื้อรถมาคันไหน รถเนี่ยก็เป็นมงคลกับคุณน่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำเรื่องที่เป็นมงคลได้นะ ในช่วงครึ่งหลัง นะคะ เพราะไพ่อันเนี้ยมาประกบกับอันเนี้ยก็คือดีเลิศนะคะ เป็นจังหวะเป็นมงคลชีวิตได้ แต่งงานก็ได้ด้วยนะคะ บางคนเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ ก็ดี หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนรักคู่รักครอบครัวก็สนับสนุนคุณนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์เดินทางไปหาแฟน หรือเปิดตัวแฟน ก็ได้ พบรักครั้งใหม่ก็ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีแบบฐานะ แล้วก็มีความเพียบพร้อมด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องการเงินนะ เรื่องการเงินมันคล่องตัวขึ้นนะคะ บางคนจะไปเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นธุรกิจบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เป็นนายตัวเอง หรือว่าคุณมีเงินเก็บก็ได้สะสมก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่มี ความเป็นคล่องตัวในเรื่องของแบบ ขนาดกลาง นะคะหรือเริ่มต้นโครงการอะไรต่างๆมันจะคล่องตัว มันจะดีมากถ้าเป็นโครงการระยะสั้นนะคะแต่การเงินของคุณนะคะ มันจะหมุนเวียนดีมากประมาณ 3-6 ปีมันหมุนเวียนดีมากมีโชคลาภมี เงินเข้ามามีทรัพย์สินเข้ามาได้สมมติว่าคุณแบบไปผ่อนอะไรคุณก็จะแบบสามารถ ผ่อนได้หมด นะคะอย่างเช่นไปดาวอันนี้ออกมาก็สามารถผ่อนได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือชำระหนี้ได้ครบเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ คุณไปแบบว่าสร้างทรัพย์สินอะไรคุณก็สามารถชำระได้แบบ มีศักยภาพอะเงินมันคล่องมันโฟลนะคะภายใน 3-6 ปีเนี้ยเลิศมากนะคะอุ้ยถือว่าแบบเป็น reading ที่ perfect มากนะ เป็น reading ที่ perfect แต่ทีเนี้ยหมอโบอยากจะรู้ว่า7ดาบมันมาทำไม <laughs> 7ดาบมันมาทำไม King of Pentacles นะคะหินไพไรเป็นหินที่เกี่ยวกับ master ของ healing แล้วก็ในเรื่องของการแบบดึงดูดเงินด้วย ถ้ามีแบบเสริมพลังงานก็จะดี อันนี้ขึ้นมาเลยว่าแน่นอนคุณถูกวางไว้ นะคะบนโลกใบนี้มันแบบเหมาะเจาะสำหรับคุณนะคะคุณมาเพื่อทำอะไรบางอย่าง คุณกำลังทำภารกิจอะไรบางอย่างนะคะในครึ่งหลังแล้วคุณก็วางแผนไว้ด้วยนะคะ เหมือนคุณรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณเรียกร้องให้ทำอะไร บางคนกำลังแบบสืบส่องข้อมูลอยู่ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะไพ่บอกขึ้นมาว่าคุณได้รับการคุ้มครอง นะคะ จากทุกสิ่งทุกอย่าง ดีมากๆเลย ตองสีขึ้นเยอะมากของคุณนะคะเลขสีมันเป็นเลขของการแบบ protection นะ แล้วก็สายแบบมูเตลู spiritual อย่างเงี้ย I take time I need อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ energy healing นะคะคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใช้ช่วงเวลานี้ในการ healing เยียวยาตัวเองนะคะหรือว่า อยู่กับตัวเองนะคะในแบบ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณอย่างเงี้ย เหมือนคุณจะแบบว่า change เป็น chapter ใหม่ของคุณ คุณกำลังจะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็สร้างศักยภาพนะคะของตัวเองได้ดีมากมีภูมิปัญญานะคุณเหมือนคุณจะดึงเอาภูมิปัญญาของคุณออกมาใช้แล้วก็ การสะสมทรัพย์นะคะการสร้างทรัพย์การแบบว่าเขาเรียกว่า อะไรนะสร้างฐานะ เป็นช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดีมากๆยินดีด้วยที่ใคร คุณแต่งงานยินดีด้วยนะสำหรับบางคู่แต่งงานนะคะเยอะมาก มีความสุขมาก เป็นความสุขที่แบบมันคุ้มค่ากับการรอคอยเพราะชาวปีจอเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าซื่อสัตย์ จงรักภักดีนะคะกล้าที่จะยอมสละทุกอย่างต่อคนที่คุณรักหรือมีพระคุณเป็นผู้ให้นะคะเป็นคนที่แบบแต่บางทีก็จะเป็นคนที่กังวลแล้วก็เครียด นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของชาวบ้านจะมากกว่าแต่คุณจะเป็นคนที่ขยันนะคะเมื่อตัดสินใจทำอะไรแล้วคือต้องทำให้สำเร็จ แต่ก็มีความระมัดระวังนะคะระแวงด้วย <laughs> ระมัดระวังด้วยแต่ก็สามารถที่จะแยกแยะ ว่าใครเป็นศัตรูตั้งแต่แรกพบได้เลยแหละ นะคะ คือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสัญชาตญาณไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะ แต่ถ้าได้ให้ความไว้ใจแล้วก็จะแบบ จะมีคำว่า ก็คือถ้าไว้ใจได้หมายถึงว่าถ้าคุณให้ใจแล้วอ่ะคือคุณก็จะเหมือนแบบ คนนั้นก็คือโชคดีอ่ะ นะคะแต่ถ้าได้มีคำว่า ไม่เป็นมิตรแล้วคุณก็ ถ้านั่นคุณก็เป็นคนที่กัดไม่ปล่อยเหมือนกัน นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นคนที่รักครอบครัวมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะคะตรงไปตรงมาจริงใจซื่อสัตย์ มีวิสัยทัศน์ที่ดีแต่บางทีก็จะแอบเป็นแบบว่าหงุดหงิดที่โมโหหรือนิสัยแอบดราม่านิดนึงนะคะ แต่อย่าให้มา กระเทาะส่วนที่มืดนะจะก็จะกลายเป็นคนที่ดุร้ายได้เหมือนกันนะ <laughs> เอาละค่ะ ทีนี้ เรามาดูนะคะว่า ถ้าเราจะทำบุญเสริมดวงชะตานะคะสายมูเตลู มีอะไรบ้าง สีมงคลของคุณนะคะช่วงนี้จะมีสีเหลืองนะคะสีม่วง เลขมงคลจะมีเลข1เลข2นะเลขมงคลมีเลข1เลข2โดดเด่นมากในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จนะคุณนะคะมันเป็นความสุขมันเป็นคำว่าความสมบูรณ์แบบนะคะดังนั้น manifest ดีๆเลย ทำบุญลงศพได้ นะ หรือทำบุญสังฆทานง่ายดีนะคะหรือบางคนบริจาคเลือดนะคะ เอาที่ตัวเองสะดวกแล้วก็ถนัดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวทั้งหมดทั้งมวลขอให้คุณโชคดีส่วนใครนะคะที่แบบ สนใจที่จะลงเรียนนะคะคอร์สปลดล็อกนะคะ เรียนแบบ เรียนแล้วแบบชีวิตเปลี่ยนนะคะ <laughs> เรียนดูไพ่ชีวิตเปลี่ยนก็ตามหาตัวตนของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริม หรืออาชีพหลักในอนาคต ช่วยเหลือคนอื่นหรือเส้นทางสายฮีลลิ่งนะคะปลดล็อกทางจิตวิญญาณรวมไปถึงการกล้าที่จะลงมือทำนะคะคือคุ้มค่ามาก นะคะสอนแม้กระทั่งแบบว่าไกด์ให้การสร้างตัวตนเริ่มต้นยังไง คือแบบ ทุกอย่างรวมอยู่ในคอร์สนี้นะคะสนใจทักมานะคะ love ๆค่ะชมรายละเอียดได้นะคะท้ายคลิปนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนหมอโบขออนุญาตนะคะแปะคลิปนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะวันนี้จะชวนทุกคนนะคะที่สนใจในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ศาสตร์ดูดวงเนี่ย มาลงทุนด้วยกันนะคะก็คือลงทุนความรู้นะคะกับตัวเองนั่นเองเพราะความรู้จะทำให้คุณได้ปลดล็อกนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่สนใจนะคะกับศาสตร์ไพ่ยิปซีหรือการพยากรณ์หรือว่าดูดวงแบบฮีลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รุ่นที่15นะคะได้เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะเราจะเรียนกันในเดือนกรกฎาคมซึ่งแบ่งออกเป็น2ห้องเช่นเคยนะคะห้องที่1ก็คือ5 6 7ห้องที่2ก็คือ26 27 28คุณสามารถเลือกวันที่แมทกับคุณได้นะคะ การสมัครนะคะโปรโมชั่นสามารถที่จะเนี่ย มีส่วนลดพิเศษมากๆเลยนะคะถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะรวมไปถึงสามารถแบ่งชำระได้ด้วยนะถามแอดมินได้เลยนะคะวันที่คุณสมัครคุณจะได้อะไรทุกคนจะได้ครบเซตนี้เลยนะคะ หินพลอยตาเหี่ยวนะคะอันนี้หินแห่งการเข้าถึงสมาธินะคะปกป้องคุ้มครองแล้วก็พยากรณ์ที่แม่นยำอย่างรู้นะคะป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะไม่ได้กล่องนะคะนี่มาโชว์สวยๆสวยมากนะคะตัวจริงสวยมากแล้วก็ได้ไพ่หนึ่งสำรับแล้วก็ได้เอกสาร แล้วก็นี่ได้นะคะ ขาตั้งกล้องหรือว่าที่ตั้งมือถือนะคะสำหรับความพร้อมรุ่นนี้มีพิเศษให้นะคะเอาละค่ะทุกอย่างอยู่ในเซตนี้หมดแล้วคุณจะได้คลิปเตรียมตัวทั้ง3คลิปเลยนะคะ3คลิปก็คือไปฟังรอชิวๆนะคะ วันนี้นะคะเพิ่งออกใบประกาศนียบัตรไปนะคะทั้ง41ท่านนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอัดเนื้อหาอย่างเต็มที่นะคะและเดือนนี้ก็จะ follow up นะคะต้องบอกก่อนว่าใครที่สนใจจะเรียนนะคะขอคนที่ตั้งใจนะคะ มีตารางเรียนให้วันที่เราทักมาเราอ่านรายละเอียดดีๆนะคะเพราะว่าเราจะ เนื้อหาเราแน่นมากนะคะเพราะว่าเป็น master คุณไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมานะคะหมอโบแบบปูพื้นฐานให้ตั้งแต่แรกเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกให้คุณไปเลยนะคะ จนถึงนู่นแหละสามารถดูดวงได้ดูดวงเป็นแล้วก็ healing ได้ด้วยนะคะรวมไปถึงใครที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะมีการไกด์ให้ด้วยว่าทำยังไงเริ่มต้นนะคะปล่อยคลิปยังไงจูนพลังงานยังไงรับมือกับคำว่าการเป็นแบบ นักพยากรณ์ทำแบบไหนนะคะการปกป้อง energy ของตัวเองการ healing คนอื่นบลาบลาบลาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้แบบไม่มีกักนะคะให้แบบไม่มีกักดังนั้นขอคนที่ตั้งใจจริงๆแล้วก็เป็นมิตรกับกันจริงๆนะคะขอหวังว่าเราจะได้เจอกันนะเนาะ เอาละค่ะ ความพิเศษนอกเหนือจากนี้นะคะ เนื้อหามันจะเยอะมากนะคะ รายละเอียดเราเรียนวันละ 7 ชั่วโมงนะคะ วันละ 7 ชั่วโมง 3 วัน รวมทั้ง follow up อีก 1 วัน เต็มๆไปเลยนะคะ ก็คือ 4 วัน มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ เรียนเสร็จดูดวงเป็นภายในคาบเลยนะคะ ปลดล็อกไปด้วยกัน กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะลงมือทำ บางคนไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนไปเพื่อประกอบอาชีพ แต่คุณสามารถเรียนไปแบบต่อยอดนะคะ รู้เขารู้เราอะไรเงี้ยไปดูธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ รู้เขาก็ได้เปรียบนะคะ ถือว่าเป็นคนที่เก่ง แต่รู้เราถือว่าเป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับแบบการพัฒนาตัวเองไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าหมอโบสอนแบบ healing สอนแบบว่าการใช้กฎของแรงดึงดูด adapt เข้าไปด้วยนะคะ หรือว่าแม้แต่บางคนการสร้างคอนเทนต์ยังไง การอ่านไพ่เล่าเรื่องการ pickacard ดูดวงทั่วไปตอบทุกโจทย์3ใบ5ใบ1ใบ10ใบนะคะ รวมไปถึงนะคะแบบ เทคนิคเสริมเยอะแยะมากมายนะคะ สนใจนะคะก็คือทักมานะคะ โปรโมชั่นดีๆ แบบว่ารอคุณอยู่เท่านั้น หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ love ๆค่ะ